ขอบคุณมากอ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่นะครับ เปิดน้ำใส่ถังขนาด สามถังอ่ะที่มันเท่าๆกันตามนี้เลยที่ครูเบนวาดไว้ นะครับโดยต่อสายยางมาจากก๊อก ก๊อกหนึ่งก๊อกสองนะครับ ถังใบแรกเปิดน้ำจากก๊อกหนึ่งเนี่ยตัวนี้ใช้เวลาให้มันเต็มถังเนี่ย สามสิบนาทีแต่ทีนี้ไอ้ถังที่สอง เปิดสองก๊อกพร้อมกันยัดใส่เลยใช้แค่สิบนาที ทีนี้อยากรู้ว่าถ้าเปิดจากก๊อกสองใส่ถังที่สาม ก๊อกเดียวนะจะใช้เวลาเท่าไหร่จะใช้เวลาเท่าไหร่ก็นะครับพูดถึงเวลาแล้วก็ครูเบนก็ให้เป็นน้ำก๊อกที่สองนะครับจะเต็มถังในเวลา x นาทีไว้ก่อน นะครับนี่คือสิ่งที่เขาต้องการหาเพราะฉะนั้นเวลาหนึ่งนาที น้ำก๊อกที่สองก็จะได้น้ำหนึ่งส่วน x ของถังนะครับตรงนี้ใช้เวลาไปเท่าไหร่ก็เป็นหนึ่งส่วนตัวนั้นแสดงว่าถ้าเวลาหนึ่งนาที เปิดน้ำก๊อกหนึ่ง ได้น้ำเท่าไหร่ครับ
หนึ่งส่วนสามสิบ
อ่าเพราะว่าขนาดถังมันเท่ากันหมดนะครับ แต่มันใช้เวลาไปสามสิบนาทีก็จะเป็นของถังนะ ตัวนี้นะครับหนึ่งส่วนสามสิบของถัง แต่ทีนี้ถ้าเวลาผสมกันล่ะ เวลาหนึ่งนาทีใช้น้ำผสมกัน เปิดน้ำ ก๊อก ที่ หนึ่ง และสอง จะได้น้ำเท่าไหร่ครับ
หนึ่งส่วนสิบ
อ่าหนึ่งส่วนสิบ ของถังนะครับตัวนี้อ่ะทีนี้เราก็ได้การเปิดทั้งสามอย่างแล้วนะครับสมการของครูเบนซ์นะครับ ที่จะได้ก็คือ น้ำนะครับ หนึ่งนาที กับหนึ่งนาทีเหมือนกันเนี่ยเปิดสักสองที่มันจะต้องเท่ากับการเปิดพร้อมกันถูกไหม เราเทียบเป็นนาทีนะครับวิธีการทำของข้อนี้แต่ละชนิด หนึ่งนาทีได้เท่าไหร่แล้วก็ไปเทียบกับหนึ่งนาทีของการ เปิดรวมนะครับก็จะได้สมการเป็นเท่าไหร่ครับ สมการก็คือ
หนึ่งส่วนเอ็กซ์
สมการคือ หนึ่งส่วน x ที่เป็นของก๊อกที่สองเนาะ รวมกับก๊อกที่หนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสามสิบจะต้องเท่ากับเท่าไหร่
หนึ่งส่วนสิบ
หนึ่งส่วนสิบนะครับหนึ่งส่วนสิบนี่จะมีค่าเยอะกว่าอยู่แล้วนะถูกไหมเพราะมันแบ่งน้อยกว่านะครับ ค่ามันจะต้องมากที่สุดอยู่แล้วนะครับการหาคำตอบของ x ตรงนี้ก็เป็น เศษส่วนพหุนาม นะครับเราจะมีวิธีการกำจัดตัวส่วนยังไงก่อน ไปดูตัวส่วนว่าเราต้องคูณอะไรบ้างใช่ไหมเพื่อที่จะได้ตัดอย่างแรกเลยหาตัวเลขก่อนคอรนอของตัวเลขสามสิบกับสิบเป็นเท่าไหร่ สามสิบกับสิบเป็นเท่าไหร่ครับ
สิบ สามสิบ
สามสิบเนาะแสดงว่าครูเบนก็ต้องคูณด้วยเท่าไหร่ครับ
สามสิบเอ็กซ์
อ่าคูณ สามสิบ x เข้าทั้งสมการนะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วน x คูณกับ สามสิบ x บวกกับ หนึ่งส่วนสามสิบ ก็คูณกับ สามสิบ x ฝั่งขวาก็ หนึ่งส่วนสิบ คูณกับ สามสิบ x นะครับครูเบนซ์ลืมเขียนครับโดยที่ x ห้ามเป็นเท่าไหร่ครับ พี่ทำให้ตัวส่วนเป็นศูนย์ครับ ตัวส่วนห้ามเป็นเท่าไหร่ครับ x เนี่ย
ศูนย์
อ่า x ห้ามเป็นศูนย์นะครับเพราะงั้นถ้าเราใส่ x เป็นศูนย์ไปเนี่ยนะครับโจทย์จะกลายเป็นหนึ่งส่วนศูนย์ซึ่งหาค่าไม่ได้จากนั้นเราก็ทำการตัดเลยครับตัวไหนตัดได้ x ตัด x ใช่ไหมอันแรก เหลือเป็นหนึ่งคูณสามสิบก็จะกลายเป็น สามสิบนะครับ ตัวต่อมาสามสิบตัดกับสามสิบเหลือหนึ่งคูณ x ก็เลยเป็น x นะครับ ด้านขวาสิบตัดกับสามสิบ ก็เลยเหลือแค่ สาม x นะครับ จากนั้นเราก็ทำการย้ายตัวแปร x ไปฝั่งเดียวกัน สาม x ลบ x กลายเป็น สอง x มีสองอยู่คูณกับ x อยู่เราต้องการหาค่า x ย้ายสองไปทำอะไรครับ ย้ายสองไปทำอะไร
เอามาหาร
ไปหานะครับเป็นสามสิบส่วนด้วยสองเท่ากับ x เท่ากับ สิบห้านะครับก็ได้ x ตามที่เราต้องการแล้วนะครับก็สรุปคำตอบเลยนะครับ เปิดน้ำ จากก๊อก ที่สอง จะใช้เวลา จะอาจเต็มถัง ในเวลา สิบห้านาทีนะครับโจทย์ข้อนี้นะครับ ให้ครูเบ้นทวนตรงไหนไหมครับ อืม
ครูเบน
ครับ
แคปแคปไว้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวแคปไว้ให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม อันนี้นะ การหาว่ามันจะเต็มถังเวลาหนึ่งนาทีนะครับเราก็ไปเทียบกับขนาดของถังได้เลยนะ ถังมันเท่าๆกันหมดแล้วนะครับไม่ได้เอามาคิดอะไรมากในสามถังนี้ก็เรียกว่าถังเฉยๆเป็นหนึ่งถังอะนะครับ เราก็ไปดูว่าเวลาการที่มันใช้เต็มถังเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ก็เอามาหารนะครับข้อนี้ อ่านไป มีใครถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับข้อนี้ มีไหม ไม่มีเนาะไม่มีไปต่อนะครับ พูดถึงเกี่ยวกับการทำงาน การทำงานอย่างหนึ่งกอไก่เนี่ยจะใช้เวลาทำสิบแปดวัน แต่ขอไข่ที่ชำนาญกว่าเนี่ยจะใช้เวลาทำอยู่สิบห้าวันนะครับ แต่ถ้าเวลาทำจริงๆเขาจะต้องช่วยกันอยู่แล้วนะครับ ก็จะทำให้ขอไข่เนี่ยมาช่วยบางวันกอไก่ก็บางวันก็อะไรเนี่ยขอไข่มาช่วยบางวันส่วนกอไก่ทำตั้งแต่เริ่มจนเสร็จภายในสิบสองวัน อยากทราบว่าขอไข่เนี่ยเขาได้มาช่วยกี่วันอ่านะครับ ข้อนี้อยากรู้ว่าขอไข่มาช่วยกี่วัน อย่างแรกเลยเราก็ต้องทำไงครับ ถ้าอยากรู้อะไรให้สิ่งนั้นเป็นอะไร ให้สิ่งนั้นเป็นอะไรครับ อยากรู้อะไรให้สิ่งนั้นเป็นอ่านะครับ
เป็น x
ให้ขอไข่มาช่วยทำงานกี่วันครับ อยากรู้ก็ให้เป็น x ไปใช่ไหม
วัน
ทั้งหมด x วันนะครับ อันนี้คือขอไข่มาช่วย x วัน แสดงว่านะครับ ขอไข่ แต่ว่าขอไข่เนี่ยทำงานเสร็จเลยเนี่ย ภายในสิบห้าวันใช่ไหม
ครับ
อ่าขอไข่ทำงานสิบห้าวัน จะได้งานสำเร็จกี่งาน ได้งานหนึ่งของงานไปเลยอ่ะครูเว้นเทียบเป็นอย่างนี้นะทำสิบห้าวันได้งานหนึ่งของงานก็คือหนึ่งงานนั่นแหละนะครับหนึ่งของงานภายในสิบห้าวัน แต่ทีนี้ขอไข่ทำงานเท่าไหร่ ขอไข่ทำงานกี่วันครับ
เอก
x วันก็เทียบบัญญัติยางครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ
เอ็กซ์ส่วนสิบห้า
อ่ามันจะเป็นการคูณไขว้ไป แล้วก็ย้ายสิบห้ามาหารถูกไหมการเทียบบัญญัติยางนะครับ ก็จะสมมุติว่าตัวนี้อย่างเช่นทำงาน เจ็ดจุดห้า วันก็คือครึ่งหนึ่งของงานถูกไหม
ครับ
นะครับอ่าก็จะเป็นหนึ่งคูณกับ x เป็น x นะครับ ส่วนด้วยสิบห้าของงานอ่าหรือพูดง่ายๆก็คือถ้าทำไปหนึ่งวันก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสิบห้าของมันไปนะครับ แล้วแต่การเทียบตรงนี้นะครับ ทีนี้กอไก่ทำงานต้องกี่วันถึงจะได้หนึ่งงาน เราจะเทียบเป็นงานครับ งานสำเร็จทำงานกี่วันครับกอไก่
แปดวัน
สิบแปดวัน
สิบ หกอ๋อแล้วทำไมเป็นสิบแปด
แต่ ก็กอไก่นี่ไงทำใช้เวลาสิบแปดวันไง มันจะไม่เหมือนกันนะ ถึงว่าจะได้งานของงานเลยก็คือหนึ่งหนึ่งงานนั่นแหละนะครับคุณเบ้นเขียนว่าเป็นของงานสิบแปดวันได้หนึ่งงานนะครับ แต่กอไก่เป็นไงทำงานกี่วัน
สิบสองวัน
อืมกอไก่ทำงานสิบสองวัน แต่ว่ารอบนี้เสร็จนะ เพราะว่ามันจะต้องไปรวมกับขอไข่ที่มาช่วยด้วยถูกไหม สิบสองวันก็จะได้งานเป็นเท่าไหร่ หนึ่งคูณกับสิบสองส่วนด้วยสิบแปดใช่ไหม เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ตรงนี้นะ ย้ายขึ้นไปคูณแล้วก็ย้ายมาหารนะครับ เป็น สิบสองส่วนสิบแปดหรือเท่ากับ สองส่วนสาม ของงาน ถูกไหม อ่า ได้สองส่วนสามของงาน ขอไข่มาช่วยทำได้ x ส่วนสิบห้าของงานนะครับ แสดงว่าขอไข่ต้องทำงานเท่าไหร่ครับ ถ้ากอไก่เนี่ยเขาทำเสร็จภายในสิบสองทำส่วนของเขาภายใน ภายในทำได้สองส่วนสามภายในสิบสองวัน ขอไข่ทำงานได้เท่าไหร่
หนึ่งลบสองส่วนสาม
อ่า ขอไข่ทำงาน เหลือให้อ่ะเหลือให้ ขอไข่ทำงานได้นะครับ ก็เอามาจากหนึ่งลบไปด้วยสองส่วนสามเท่ากับ หนึ่งส่วนสามของงาน
หนึ่งส่วน
นะครับ จากนั้นเนี่ยที่ขอไข่ทำได้ ตาม x วันเขาทำได้เท่าไหร่ x ส่วนสิบห้าของงานก็ต้องเอามาเท่ากันใช่ไหม สมการก็จะกลายเป็นอะไร ก็คือ
เอ็กซ์ส่วน
เอา x ส่วนสิบห้ามาเท่ากับ
หนึ่งส่วนสาม
หนึ่งส่วนสิบสามอ่ะหนึ่งส่วนสามนะ ที่เขาทำได้ไปก็แก้สมการหาค่า x ก็ย้ายสิบห้าไปทำอะไรได้เลย
ไปคูณ
อืม เป็นสิบห้าส่วนสามไป x เท่ากับ ทำไปกี่วันห้าวันพอนะครับ
ห้า
ก็สรุปตอบไปแล้วนะครับ ขอไข่ มาช่วย ทำงาน กี่วัน
ห้าวัน
ห้าวันนะครับ ก็จบข้อนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ
ครูเป็นหนูงง
นี่ ตรงไหนครับ เริ่มจากตรงไหน
เออ ตรงตรงไอเนี่ยหนึ่งลบสองส่วนสาม
อ๋อ เหลืองานไงกอไก่สิบสองวันเขาทำไปได้เท่าไหร่ไง จากตอนแรกสิบแปดวันเขาทำได้หนึ่งงาน แต่สิบสองเนี่ยเขาไม่สามารถทำได้จนครบถูกไหม ครูเบนก็เลยเอาไปเทียบเป็นอะไรแต่อย่างเขาแสดงว่าเขาทำไปได้แค่สองส่วนสามใช่ไหม แต่มันบอกว่าขอไข่จะมาทำด้วยแสดงว่าขอไข่ก็จะทำไป หนึ่งส่วนสามของงานจากงานหนึ่งงานไง ก็จะแบ่งให้ขอไข่ใช้ทำแค่หนึ่งส่วนสาม ทันไหมจุลศักดิ์
ไม่ทันอ่ะ
อ่ะ ตอนแรกเนี่ย จนถึงขอไข่ทำงาน x วันจะได้ตรงนี้ทันไหม ทันไหมครับ
ทันทันทันค่ะ
แล้วกอไก่ทำงานได้สิบสองวันเนี่ยได้สองส่วนสามของงาน ทันไหม
ทันครับ
อ่า ทีนี้สมมุติว่าเขาสร้างตึกหนึ่งตึก
<chuckles>
สร้างตึกหนึ่งตึกนะ แต่ทีเนี้ยในกรณีปกติมันต้องทำฐานให้เสร็จก่อนแต่สมมุติว่าเอาเป็นฉาบผนังบ้านแล้วกันเอาฉาบผนังบ้าน ฉาบผนังบ้าน อย่างนี้กอไก่เนี่ยเขาทำไปได้สองส่วนสามก็จะเป็นประมาณนี้ จากงานหนึ่งงาน นี่คือกอไก่ฉาบไปได้ แสดงว่าขอไข่ก็ต้องมาทำอีกส่วนหนึ่ง ก็คือตรงนี้ เวลาคิดก็เลยต้องเป็นหนึ่งลบไปด้วยกับส่วนที่กอไก่ทำได้ไง นี่ก็คือเหลือให้ขอไข่ พอเห็นภาพไหมเนี่ย
พอเห็นภาพครับ
เออ นะครับ มันก็จะแบ่งกันจากงานหนึ่งงาน ว่าขอไข่ทำได้เท่าไหร่บ้าง แล้วก็กอไก่ที่ว่าทำไปแล้วเนี่ยนะครับ ได้เท่าไหร่ แล้วทีเนี้ยมันบอกว่าขอไข่เนี่ย x หนึ่งเนี่ยมันทำไปได้เท่านี้ x ส่วนสิบห้าของงานนะครับครูเบนก็เลยเอาสิ่งที่ขอไข่เนี่ยทำเนี่ย ซึ่งก็คือหนึ่งส่วนสามใช่ไหมของงานนะครับ มาเท่ากันได้เลยนะครับ เพื่อหาว่า x เนี่ยเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้ เนื้อหาวันนี้จริงๆก็จะเอาเท่านี้แหละนะครับ ไม่ได้เอาเยอะมากนะครับ ก็คาบหน้าพรุ่งนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกระแสน้ำนะครับ ก็จะเป็น part สุดท้ายแล้วของโจทย์ปัญหาที่อาจจะได้เจอ ก็จะเป็นส่วนที่หินกว่าอันอื่นนะครับ เป็นโจทย์ล้ำลึกหน่อยนะครับ วันนี้แบบฝึกหัดมีด้วยกันอยู่สองข้อนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายส่งไปให้ทำนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากหรอก เป็นเกี่ยวกับการเปิดน้ำเต็มถังนะครับ แล้วก็งานนี่แหละนะครับ เดี๋ยวครูเบ้นถ่ายส่งไปให้ วันนี้มีอะไรถามเพิ่มเติมไหมครับทำไมมีคนเข้ามาในห้องสี่สิบคน ตัดครูเบ้นออกไปสองเหลือสามแปดเออมันมาเยอะจัง
อืม
ไอซ์เปิดสองจอกับอนบเหรอ
อ่ะ ก่อน
ฟาริดามายัง ฟาริดามายังครับ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วเนาะ
มาแล้วค่ะ
โอเค อ้าว วันนี้ใครมีอะไรถามเพิ่มเติมไหม มีไหมครับ มีไหม ไม่มีเลยเหรอ โอเน็ตนะครับ เมื่อกี้มีเพื่อนถาม พอกมลถามนะครับ ก็ เดี๋ยวกลับไปโรงเรียนเขาก็สำรวจว่ามีใครอยากสอบนะครับ ก็คือไม่สอบก็ได้ไม่ผิดนะ
เครียดอะไร
ไม่สอบก็ได้ไม่ผิด
ถ้าจะสอบเขาจะลงให้ใช่ไหม
อ่า เขาจะสอบเขาจะลงให้ครับ อาจจะไม่สอบสมัครให้หมดนะครับ ต้องถามความ สมัครใจของพวกเราด้วย ผีบนหัวคืออะไรไอ
แล้ว แล้วติวอะครูเบนติวอ่ะ
ฮะ ติวติวโอเน็ตเหรอ
ที่ที่ติวโอเน็ตอ่ะ
อาจจะอาจจะไม่ต้องดูก่อนว่าอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ติวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอฟังวิชาการชี้แจงครับ
ถ้าสมมติว่าสมมตินะครูสมมติว่าวันศุกร์อะคาบชุมนุมอะที่ปกติมสามติวอะ
อืม
อยากถ้าสมมติว่าเป็นไปได้อยากให้แบบเข้าไปอยู่ในโฮมรูมแล้วนั่งทำงานค้างให้มันเสร็จอะเพราะว่างานที่ครูมสามให้แต่ละคนคือแบบ
อืมงั้นก็อาจจะขอขอครูที่ในคาบติวโอเน็ตทำงานดีกว่าถ้างั้นอ่ะเขาน่าจะให้อยู่หรอก
ก็หลายอยู่ อืม
อืม
ครูครูเบนซ์
ครับ
หนูอยากรู้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่เอาโอเน็ตแล้วสอบไปจะเอาไว้ทำอะไรอะ
อืม เดี๋ยวขอปิดปิดคลิปก่อนแล้วกันเนาะ